สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พ้อกันแล้วนะครับกับช่องบ่าวเกริก ชาแนลนะครับมื้อนี้ครับผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งตรง ห้วยทมนะครับหนองห้วยทมนะครับ อยู่ที่ บ้านเปื่อยนะครับหมู่4ตำบลโนนกอกอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ ผมสิพามาเบิ่งนานะครับของพ่อสุวรรณนะครับ ว่าเรามีอย่างแน่เราปลูกอีหยังแน่นะครับเดี๋ยวผมสิถ่ายบรรยากาศนะครับ รอบๆนะครับไม่พี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับคือเก่าครับ ไปเลยพี่น้องไปว่าเราสิอยู่บ่ไป ตาอยู่บ่ตา ตาอยู่บ่ สวัสดีครับ
เออสวัสดี
อันนี้นะครับพี่น้องเจ้าของเราครับเจ้าของ สวนหมองนี้นะครับเนาะ เราเป็นผู้ใดนะครับอันแนะนำตัวนะครับ
ว่าได้เลย ครับ ผมก็ไอเป็นเจ้าของฟาร์มแพะอยู่นี่แหละครับ
ครับ
ฟาร์มแพะกับอยู่กับไร่กับนานี่แหละ
ซื้อพ่ออย่างครับ
ซื้อพ่อสุวรรณครับพ่อสุวรรณโคตรโนนกอกครับ
พ่อสุวรรณครับพี่น้อง มื้อนี้ขออนุญาตมาชมสวนนะครับเนาะว่ามีอย่างเนี้ยครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศไว้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นะครับเนาะ ให้ตาขออนุญาตให้ตาพายางเบิ่งนะครับเนาะ ไปกันเลยครับไป
ครับ
คอกแพะนะครับเนาะ
ครับคอกแพะ
แพะตามีทั้งเบิดจากโตนะครับ
แพะตัวนี้มีอยู่20-30ตัวนี่แหละครับ
30ตัวนะครับเนาะตัวผู้จากโตครับ
ตัวผู้มีอยู่6ตัว
อ๋อตัวผู้6ตัว ตัวแม่ครับ
ตัวแม่ก็มีอยู่25ตัว
ตัวแม่25ตัวนะครับเนาะ
นี่รวมมันจะอยู่31ตัวนี่แหละ
แต่ตาเลี้ยงแต่ตอนแรกนะครับมีจากตัวครับเอามา ปล่อยจากตัวครับ
เอามาตอนแรกเอามาอยู่7ตัว
อ๋อ
มีตัวผู้มาตัวหนึ่งกับตัวแม่มาตัวหนึ่ง
ครับ
ตัวแม่มา6ตัว ตอนนี้ก็มีอยู่30ตัวแล้ว
30ตัวนะครับเนาะ อันนี้มันนั่นขึ้นห้านว่าไงเนี่ยพ่อแม่พี่น้องครับมันขึ้นไปครับขึ้นไปถึงบ้านน้อยป่ะครับ
กินผักกินหญ้าอิ่มแล้วมันก็เลยขึ้นนอนแล้วล่ะ
ครับ ครับ มันขึ้นนอนนะครับเนาะ
เห็นไหม
อัน แพะนี่ เป็นที่ต้องการของตลาดบ่ครับคือโลเท่าไหร่ครับตอนเนี้ยครับ
ครับ กิโลละ140 บาท
อ๋อ140 บาท140 บาท ในรอบปีหนึ่งตาได้ คือแพะนะครับเฮ็ดเงินให้ตาได้ ประมาณเท่าไหร่ครับประมาณครับ
ก็ มันก็เดี๋ยวนี้มันก็ได้อยู่ประมาณได้อยู่ดอก20,000 30,000อยู่ แต่ละ
อ๋อ
ขายแต่ละรอบแต่ละงวด
ครับ
แต่ช่วงนี้เขากำลังปิดตลาดอยู่จักน้อยเขากับ วันที่14 15นี่เขาก็ว่าจะเริ่มเปิดอีกอยู่
อืม
ตลาด
ครับ
ส่งออก
คันพ่อแม่พี่น้องสนใจนะครับอยากสิเลี้ยงแพะจั่งซี้เพิ่นสนใจอยากสิเลี้ยง ตา มีข้อแนะนำเพิ่นจั่งใดครับ
คันผู้ใดอยากเลี้ยงก็เป็นตาเลี้ยงอยู่ดอกเพราะเลี้ยงอยู่เพราะว่ามันเลี้ยงปีนึงก็ออกลูก สองเที่ยอยู่
อืม
สองเที่ยสามเที่ยอยู่
ครับ ครับ
ออกลูกตัวนึงก็ออกได้สอง แม่นึงก็ออกได้สองตัวพุ่นละ
อ๋อ คือมันสิออกเป็นคู่บ่ครับ
ครับออกเป็นผู้บางคนก็ออกได้ฮอดสามตัวพุ่นละ
อ๋อครับ
ผู้คนเลี้ยงประหารหมานก็ได้สามแม่เดียวได้สามตัวพุ่นละออกลูกเที่ยนึง
ครับ อืม อันทั้งหลังทั้งข้างมันอิหยังครับแปลงหยังครับน่ะถัดไปอีกนะครับ
แปลงมันเป็นแปลงหญ้า
อ๋อ
ต่อมานี่เป็นแปลงหญ้า
ครับไปย่างไปเบิ่งแปลงหญ้าจากนั้นครับ อืม แปลงหญ้า
นี่มันเป็นอันนี้แปลงนี่เป็นหญ้าหวานนะเนี่ย
อ๋อ อันนี้หญ้าหวานติครับ
นี่หญ้าหวาน
หญ้าหวาน
ตัดไว้สำหรับไว้ให้แกะกินนั่นแหละเรามันจะกินได้ทั้งผักทั้งหญ้า
อืม ครับ
นรกจักรพรรดิ
อ๋อ นรกจักรพรรดิติครับ
แม่นนรกจักรพรรดิอันนี้
อืมเปิดปลูกได้โดนบ่ครับเนี่ยปลูกโดนบ่ค่อยได้ต้นเท่านี้ครับ
เขาปลูกช่วง ว่าท่านได้โดนตั้งแต่2 เดือน2 เดือนกว่าๆนี่แหละ
อ๋อ
ยังบ่ทันได้ตัดที่ได้ตัดให้แพะกินอยู่
ครับ คันบ่สังเกตนี่ก็สิว่าเป็นคืออ้อยเด้เนาะครับเนาะ
แม่นกันว่าสังเกตก็ว่าอ้อยละ
อืม ครับ ปลูกยากบ่ครับเนี่ย
ปลูกบ่ยากดอกปลูกง่ายๆ
อืม ได้พันธุ์
แต่ว่าตัดปลูกคืออ้อยนี่ละ
ครับ ได้พันธุ์มาจากไหนครับเนี่ย กิ่งพันธุ์มันน่ะ
พันธุ์เอามาจากโคราช
อ๋อ พันธุ์เอามาจากโคราชซั่นพี่น้อง
พันธุ์มาจากโคราช
อืม นี่ครับ แปลงหญ้าแล้วครับพี่น้องปลูกไว้ให้แพะครับ เขียวครับเขียวขจี ตาได้ใส่ปุ๋ยบ่ครับเนี่ย
ใส่ก็ใส่ปุ๋ยยูเรียนั่นแหละใส่เทื่อละน้อยๆ
อ๋อ ครับ ใส่ปุ๋ยยูเรียว่าซั่นพี่น้อง อันนี้ก็เป็นกล้วยแม่นบ่ครับกล้วยน้ำว้าเนาะ
แค่นั้นว่า
อืม พี่น้องกำลังตกเคียครับ เราปลูกพอได้กินครับเราบ่ได้ปลูกไว้หลายครับ นี่ครับ เราปลูกพอได้กิน อันนี้มันสระอันบ่ครับเนี่ย
อันนี้เป็นสระน้ำ
สระ
สระเลี้ยงปลา
อ๋อ
อันนี้เป็นสัมปทาน
ครับ
สัมปทาน
เลี้ยงปลา นี่ครับของเราก็จะมีข่านะครับ มีกล้วยหอมครับ
มีผักขามี
ผัก ข่าท่านครับอันนี้ผักกอครับ
ไปทางนี้ก็ได้
มะละกอครับ
เป็นจะค่อยอ้อมไปหาต้นกระเทียมกัน
ไป ครับ นี่ครับ ต้นยอครับเนี่ยต้นยอ อันนี้ผักพริกแล้วครับเนี่ย
กระถินนี่ก็ไว้แต่ให้แพะกินครับ
นี่ครับ ต้นเกษตรนะครับต้นกระถินเนี่ยก็จะเอาปลูกไว้ให้แพะกินครับเนี่ย
นี่ก็ครับต้นพริกผักขานั่นละ
อ๋อผักคะ นะครับเราจะปลูกแซมครับ เราจะปลูกแซมไปกับอัน ผักพริกครับผักคะนะครับ เป็นดอกดาวเลี้ยงครับพี่น้อง นะครับ อันนี้เขาเอิ้นเกษตรแบบผสมผสานนะครับมี ทุกอย่างที่ปลูกได้นะครับแล้วก็จะปลูกทุกอย่างครับนี่เป็นต้นมะเขียบครับหรือว่าน้อยหน่านะครับ นี่ครับ ปลูกรอบๆคูสระเราไปเลยนะครับ อันนี้ต้นมะขามครับเนี่ยมะขาม นี่ใบกะเพราครับเนี่ย กะเพราขาวพี่น้องเอ้ยเนี่ย ยามที่กินกะเพราก็บ่ต้องซื้อครับ เก็บเอาในสวนได้เลยนะพี่น้องเอ้ย ครับ โอ้อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับเนี่ย
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ครับพี่น้องนะสูบน้ำครับ นี่ปั๊มน้ำแล้วครับเห็นว่า เป็นโซลาร์เซลล์ อัน ติดตั้งหลายบันไดนะครับเนี่ยแผงหนึ่งนะสองแผงนะ
15,000
15,000ดีครับ
15,000ซื้อมาติดตั้งเอง
อ๋อ อัน คุ้มค่าป่ะครับกับการลงทุน กับโซลาร์เซลล์นะครับ
คุ้มอยู่ได้ล่ะใส่กับ นี่ก็ได้โซลาร์เซลล์นี่ก็ได้
อ๋อ
มันลงทุนหลายแต่ที่แรกตอนเดี๋ยวนี้ก็สำบายสิ ใส่เบิดมือยังคำ
อืม
ตื่นขึ้นมาไหลโลดน้ำ
คือเปิดไว้ตลอดเลยบ่ครับ
เปิดไว้ตลอดเลย
อ๋อ ก็คุ้มค่าเนาะครับเนาะพี่น้องผู้ใดที่เพิ่นสนใจนะครับโซลาร์เซลล์ครับ ไว้ติดไว้ทงไร่ทงนานะครับ ก็ดีครับ ตาเราให้คำแนะนำว่าดีครับ คือลงทุน
ต่อกับลูกชายก็ได้ลูกชายเป็นผู้ส่งมาให้น่ะ
อ๋อ ครับ ติดต่อลูกชายเราก็ได้ครับเนี่ยครับ
จำเบอร์โทรบ่ได้ที่เราลูกชาย
<laughs> ครับ
ติดต่อมาก็ไปผมนี่ก็ได้แต่ว่า ไปติดต่อไปก็หาลูกชายให้
ครับ
ลูกชายก็บอกให้ท่านถ้าว่ามีผู้ใดสนใจมันก็บอกให้ติดต่อมาโลดมาที่ละ
อืม ครับ
มานั่นพวกเด็กกันมาตอนน้ำไหลอยู่สิไปเนี่ยอยู่
<laughs> นี่ครับพี่น้องเนี่ยแล้วก็จะเป็นปั๊มน้ำเป็นนี่ครับบ่อน้ำแล้วครับ นี่ครับ
นี่ก็ไหลลงนี่ละรอดคันมัน นี่ก็ได้
ครับ อันนี้ก็จะสูบนี่ครับจากบ่อนี่ครับ ไหลลงปล่อยลงในสระนี่ครับนี่ครับพี่น้อง อันนี้ผมมาค่อนข้างจะค่ำครับค่ำแน่น้อยหนึ่ง
มาช่วงน้อยๆมันจะเห็นน้ำไหลดีอยู่
ครับ อันนี้แดดมันเบิดแล้วครับนี่ครับแดดมันบดแล้วครับ อันนี้จะเป็นบริเวณรอบๆสระนะครับเนาะนี่ ครับก็สิปลูกข่าคือเก่าครับ ต้นญ้อครับนี่ครับ ของบ้านๆของกินนะครับบ้านๆเขานี่นะครับเราปลูกไว้ครับนี่ ครับ ต้นญ้อครับต้นบักกอครับนี่ครับ เป็นหน่วยครับดกเลยเนี่ย
เขียบ เขือ
นะครับ
บุ้ง
เขียวขจีว่ะพี่น้องนะครับ อันนี้ก็บักแข้งครับ
เดี๋ยวนี้ปลากำลัง
ครับ
ปลากำลังติดแตกที่มันเป็นยศ
ตาคนที่น่ะ
นี่ครับอันนี้คือบริเวณรอบๆสระนะครับคู่สระเราครับเนี่ยพี่น้องเลย ครับ
คนที่น่า
นี่ข้าวน้ำหอมนะ
มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ครับ มะพร้าวน้ำหอม อันนี้กระสานะครับนะ ครับ แล้ว ปลามันบ่ทันได้หลายซั่นกับปลาเราปล่อยแค่50ตัวนึงครับ
ปล่อยมาทันได้เบิดปล่อยประมาณเดือน
ครับ ปล่อย ครับ มันน้อยอยู่พี่น้องมันน้อยอยู่ครับมัน
แม่พันธุ์มาปล่อยไว้เดือนละเดือนกว่าๆนี่
ครับ
พอกระปลูกว่าเตินไว้ที่ละพอได้กินเลยละ
นี่พี่น้องบักกอแล้วครับเนี่ย บ่ค่อยดกเลยแต่เป็นหน่วยเกือบสุดต้นเลยครับ บักเขียบครับพร้าวน้ำหอม นะครับ วิถีพอเพียงนะครับเนี่ย อ้อยครับอ้อยแล้วก็ปลูกไว้กินนะครับ
ป้าตาบอกว่านี่ไปตามส่งลูกยัง
ไป
แต่ก่อนมันเป็นไห้อ้อยหมดเลยโลกไห้อ้อยมาเฮ็ดสวน
เกษตร
มาเฮ็ดหนอง
ครับ
ตาบอกว่ามันไม่มี
ปลาบ่
ครับ
แทงเลยเนี่ย
แต่ก่อนเป็นไร่อ้อยกันพี่น้องนี่ครับ
ตา ทุกคนให้ออกให้
เราก็จะ เสียสละครับฟังทางนี้นะครับฟังเป็น สานะครับ มาเฮ็ดพืชปลูกพืชผสมผสานนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนั่นแหละครับ ปลูกพืชปลูกผลไม้นะครับเนาะ ปลูกผักสวนครัวครับ
ผงชูรส
ครับ
มะกอก
คุณละมะกอแล้วครับพี่น้องเลย ดกเลย
ไปฟังนั่นก็ยังใช้บ่
หัวเชียงไคร้ผักบุ้ง แล้วก็ต้นไผ่ ไม้ต้นกระเบา
นะครับ ขัวกลางน้ำแล้วครับเนี่ยเราจะไปข้ามน้ำครับข้ามฝั่งไป นี่ครับ อันนี้ต้นเอียงก็ครับเนี่ย
ต้น
ต้นผงชูรสตีเพิ่น
ผักผงชูรส ผักผงชูรสปลูกไว้จะให้ปลากิน
ปลูกไว้ให้ปลากินนะพี่น้องนะปลากินดีดีนะครับ
ปลากินดีปลากินดีปลาอ้วนใหญ่ไว้
เนี่ยครับ เนี่ยครับ จำไว้นะครับพี่น้องเนี่ยต้นผงชูรสนะครับเอาเลี้ยงปลาดีครับ กินปลาอ้วนครับปลาใหญ่ไว้ครับ
ท่อน้ำอันนี้เขาเดินใส่น้ำมันนั่นกับเสียบ
บักเขียบ
โซลาร์เซลล์ใส่หดต้นมะเขียบ
อันนี้เราสิฝังท่อครับวางท่อ นะครับนั่นก็ปล่อยน้ำมันก็จะหดนะครับ ต้นบักเขียบรดต้นบักเขียบ รอบๆสาเลยครับเนี่ย นะครับต้นบักเขียบนะครับเนาะ เขาปลูกหลายเยอะครับบักเขียบเนี่ย นี่ครับ รอบๆคูสระเลยครับ บักเขียบนี่ยังครับเนี่ยบักเขียบนังบ่ครับ
เขียบหนัง
บักเขียบนังนะพี่น้อง
เขียบหนัง ต้นไผ่เอาบ่
เขียบนัง
ต้นไผ่
นะครับ
เขียหมักมะละน้ำ
นี่ อันนี้ก็เป็นอีกบ่อนึงกันบ่ครับเนี่ย
นี่ก็เป็นบ่อนึงเป็นบ่อปลาธรรมชาติ
บ่อหนึ่ง บ่อปลาใส่
ปลา
อันนี้
ขอปลาให้นาฮอดปลาธรรมชาติมัน
ตอนมันขอบเพราะว่ามันใส่เด้อ
ปลาธรรมชาตินี่ครับพี่น้องก็ปลา
ปลานะน้อง
ปล่อยธรรมชาติเลย
ปลามีปลาเนี่ยมีหอยโข่งน้ำแน่ล่ะอยู่ในนี่
อ๋อ มีหอยโข่งเนาะพี่น้อง ไอ้ต้นไผ่อย่างครับเนี่ย
ต้นไผ่
ไผ่อย่างหลังเอื้อนไผ่อย่าง
ไผ่กิมซุ้งบ่ครับ
ไผ่กินสูงกันล่ะ
นี่พี่น้อง
นอนนะ
ตัวไม่
นี่ครับ
นอไม่ นอ ไม่
นี่เขาก็แทงนอขึ้นมานะครับเนี่ย
เขาพักใครดีกว่าจะไปจับปู
ไผ่กิมซุ้งครับพี่ อันนี้ต้นยังครับเนี่ย
อันนี้ต้นกล้วยแฮ
ตัวแฮโอ้มีตัวแฮพี่น้องเนี่ยครับ ต้นตัวแฮครับ
ขามเทศ ขามเทศยักษ์
นี่ขามเทศยักษ์ท่านพี่น้อง นี่ครับ ขามเทศยักษ์จากต้นนะครับสองต้นนะ
สองต้น
สองต้นท่านครับเนี่ย อันนี้ก็บอกพริก บ้านเฮานี่บอกครับเนี่ย
ที่บ้านเขานี่แหละ
อ๋อกำลังเป็นหน่วยพี่น้อง
บักเขือ
นี่ครับพริกครับ
กะเพรา มะเขือกล้วย
กระแดง
มะละกอ
อันนี้ก็เป็นบักเขือนะครับบักเขือบ้านเฮานี่แหละครับเนี่ย เขือขาวนะครับ
เอ๋ บักพริก
นี่ครับ
บักกรูด
ส้มโอ
เอ้ย
ครับเคลียร์ข้าวบ้านเขานี่นะครับ
เจ็บ เจ็บอย่างรถ เอาเกียร์หนัก
ปลูกโดนแล้วบ่ครับเนี่ย
อันไหน
มะเขือเนี่ยครับ
เขียนปลูกบ่ทันได้โดนดอก
ยายบอกว่าอยากมาเขากล้องนะ
อันนี้ส้มโอพันธุ์อันนี้
นี่สิ
ทับทิมสยามนั่นน่ะซื้อมาปลูกไว้
ผู้ป่าบ่อน
อ๋อ ทับทิมสยามท่านพี่น้องส้มโอครับ มันก็ปลูกนะครับเนี่ย
มันก็ปลูก
แม่นมันก็ปลูก ส้มโอ
ครับจะเป็น
ไปเบิ่งปะ
แคครับ ต้นแคครับ
ทิ้งไฟฟ้าบ่ได้แค่
ต้นกล้วยน้ำว้าครับแล้วก็
ใบตอง
อันนี้หมักซีดานะครับเนี่ย
ธิดาพันธุ์ในนวลแดง
อ๋อผักซีดาพันธุ์นวลแดงท่านพี่น้อง
มันก็เริ่มปลูกคือกันน่ะ
อ๋อ ก็เริ่มปลูกครับ อันนี้ก็แตงโมนะครับเนี่ย
นี่บักแตง
ผักแฟงดีครับเนี่ยอ๋อ
บักแฟงมัน
มันใบคือแตงโมนะ ครับผักซีดาครับนวลแดง อันนี้ต้นยังครับเนี่ย
หัวต้นในอินทผลัมมาเป่าคอเอานั่นมาปลูกไว้แล้วมันก็เลยตายบ่เกิด
อืม
ถอนถิ่มแล้วไปเอามาปลูกไว้มันบ่ยัง
ครับมัน
ตอนนี้มันบักแตงเนี่ย
อินทผลัมนะครับอันนี้กับสีดาครับ สีดา
พวกเคี้ยข้างๆเนี่ยเคี้ยนี่
ครับ ไป ย่างไปเบิ่งแพะนะครับ นี่อันนี้กับแพะนะครับเนาะเนี่ยนะ
นี่แกะ
อันนี้ขึ้นมาทั้งห้านแพะแล้วครับมันขึ้นมาทั้งห้านครับ ตอนคลิปตอนแรกๆคลิปนะครับ อัน ตอนสัมภาษณ์นะครับมันขึ้นมาครับขึ้นมาทั้งห้านแล้วนี่ครับ สิเป็นแพะเรานะครับแพะตา
โอ้น้องหนาว
พันธุ์อย่างครับเนี่ย
พันแองโก
มันเป็นแองโก
อ๋อ
ขั้นคน
พันธุ์
มันเป็น
หนาวอ่ะ
แองโก
ลูกผสมมันแหละ พันธุ์ลูกผสม
อืม ครับ
ขั้นคนหนาวอ่ะมันสิเป็นพันธุ์หยังพันธุ์บอก
พันธุ์ลูกผสมมาสั่นพี่น้องนะครับ อันนี้คือขึ้นมาทั้งห้านแล้วนะครับเนี่ยอันนี้พื้นดินนะครับเนี่ยมันขึ้นมาทั้งห้านแล้วก็น้ำขึ้นมาท้ายทั้งห้านหมดพี่น้อง เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ อัน
น้องไปหาตาก่อน
โลละ140ว่าซั่นพี่น้อง แต่ว่ามีตั้งเป็นโลครับแล้วก็ ขายเป็นโตครับขายเป็นโต ตัวน้อยมันครับเนี่ยลูกมัน อันนี้หัวก็ออกบ่ครับเนี่ยได้จากเดือนแล้ว
นี่ออกได้เดือน 5 มื้อแล้วล่ะ
อ๋อ อันนี้ออกได้เดือนหามือพี่น้องนะ
ออกมื้อเดียวกันน่ะ4 5 ตัว4 ตัว
อืม
ออกสองแม่ได้4 ตัว
ออก
ออก
สองแม่ได้สี่ตัวพี่น้อง
นี่ลูกแฝด ลูกแฝดวะ
นี่ครับ
เออลูกแฝด
นี่ครับ
มันลากรถนะนี่นั่ง
อันโตทุ่มท้องอยู่มีบ่ครับเนี่ย
นี่
เนี่ยตัวในท้องจุดใจสิออกเลย
ตั้งท้อง
ตรงหัวน้ำตาเนี่ย
ออกด้วย
นี่ครับ ตัวท้องอยู่กับมีพี่น้องนะกำลังสิออกก็ทันครับเนี่ย
ไม่รู้
ท้องอยู่เดี๋ยวนี้ตัวใจสิออกมีอยู่ท้องตัวหนึงแล้วก็
หน้าไปเยอะ
ทับไว้ได้2-3 เดือนก็มีอยู่อีกมันเพิ่นนั่นหัวก็เริ่มทับได้เดือน2 เดือน
ยายแพ้น้อยกินนมไม่ตายแพ้น้อยกินนมไปเลย
อ๋อ ครับ
กินนมคนละคู่
พี่น้องเลย
หนึ่งคู่สองคู่ห้า
นะครับกำลังกินนมพี่น้องเลยนะ อันนี้แพะครับคอกแพะนะครับเนี่ยผู้ใดสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดได้เลยครับเนี่ย รายได้ดีครับรายได้ดีพี่น้องเลย
บ้านเปื่อยอำเภอเกษตรสมบูรณ์มีป้ายน้ำกับบดีอ่ะ
ครับ
อันนี้หมากไอ้ยอ
ครับ
แล้วก็กากน้ำตาลมาใส่กันหมักไว้แล้วก็ผสมน้ำ
ครับ
มักผสมน้ำให้มันกิน ที่อ้วน
ครับ
เป็น
อันนี้คือเป็นยานะครับเนาะเป็นยาบำรุงมัน
ยาบำรุง เป็นยาบำรุงของมัน
นะครับยาบำรุงของแพะนะครับเนาะก็สิมีอหย่างก็ครับ ใบซำซาเด้ใบหยังก็
อันใบ
มีอันเคี้ยวกะฮอ
เคี้ยกอฮอครับ
แล้วก็
แล้วก็บักยอ
ยาอันนั้นอันนี้เคี้ยวกะฮอแล้วก็หมักยอ
อ๋อ
แล้วก็เกลือ
ครับ
กากน้ำตาล
ครับ
กากน้ำตาล1 กิโลแล้วก็เกลือกัน1 กิโล
อ๋อ
หมากย้อนี่4 กิโล
ครับ
แล้วก็ เคี้ยวกะฮอกับ4 กิโลคือกัน
ครับ
หมักไว้เนี่ยเดือนนึงแล้วก็ค่อยออกมาให้มันกิน พอผสมน้ำให้กินมื้อละ ทางสีหนึ่งเขาก็ใส่แก้วหนึ่ง
ครับ
ต่อมื้อ
ครับ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเทคนิค สูตรยาบำรุงแพะเรานะครับเนี่ยเราบ่ได้มีห่วงเลยครับเราบ่ได้ห่วงเราบอกเบิด นี่ครับ
ผู้ใดเฮ็ดไปแล้วก็ให้แพะกินแก่แพะก็สิอ้วน
นะครับอ้วน
สมบูรณ์ดี
สมบูรณ์คือแพะเราเนี่ยแหละครับเนี่ยที่ท้ายให้เบิ่งนะครับ ครับ